เก่าบ้าง
โอเค
โอเคให้ cover เพลงแฟน อ่ะเพลงแฟนก็เพลงแฟน ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนนะใครจะเป็นคนเริ่มก่อนนี่รางวัลอยู่นี้ หนึ่งร้อยบาทเลยนะเงินสดเลยเด้อ ใครบอกเมื่อกี้ใครบอกใครเสนอใครเสนออ่ะมาคนเสนอนั่นแหละ
เอาเลยเหรอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่อายที่ให้เป็นไป หัวใจ น้องอยากให้อายมีความสุขเสมอ
รับไปเลย ใบแรกนะคะเหลืออีกสี่ใบเด้อมา มีท่านผู้โชคดีค่ะมาเพลงแฟนค่ะ